อันนี้เป็น อุปกรณ์ช่วยผ่าผลไม้
ใช่ครับ
อุปกรณ์ช่วยผ่าผลไม้เห็นในรูปโอ้ผ่าได้หลายอย่างเลย
ใช่ครับ
มีทั้ง
แอปเปิลฝรั่งครับ
แอปเปิลอันนี้ฝรั่ง
ฝรั่งใช่ครับ
ก็คือแยกสามารถแยกไอ้ไอ้นี่ได้เลย
ใช่ครับไอ
เนื้อกับ ตรงกลาง
อุปกรณ์สามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ
อ่า ก็คืออ๋ออ่าอันนี้แยกออกมาก่อนปุ๊บ
มันสามารถสามารถเปลี่ยนได้ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วเวลาใส่ประกอบ
มันจะมีด้านที่รับคมอยู่ด้านหนึ่งครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้จะคมนะ
ใช่ครับ
อ่านี่คม อ๋อจะมีเดี๋ยวนะขอดู ร่องอ๋อมีร่องอยู่
นะครับ มีร่องผ่าไว้ครับ
อ่ามีร่องมีคมไอ้นี่มีคมด้านหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรเอาไว้จับหรืออะไร
เอาไว้ช่วยถอดให้ง่ายขึ้นครับ อันนี้เป็นแบบที่สองครับ
อืม แบบที่สอง
อันนี้คือแบบที่หนึ่งมันจะไม่มีที่ถอดครับ มันถอดยาก
อ๋อเวอร์ชันแรก
ใช่ครับ อันนี้เวอร์ชันสอง
อ่าเวอร์ชันสอง
ส่วนเวอร์ชันสามจะมีอันนี้รับขึ้นมาครับ
อ๋อนี่มี มีเวอร์ชันสามแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
ที่ต่างเพิ่มจากของเดิมคือ
คือจะมีฐานเพิ่มขึ้นมาครับ
ฐานคืออันนี้
ใช่ครับ เพราะว่าแบบหนึ่งกับแบบสองมันจะผ่าได้ไม่ขาด
อ่าฮะ
ต้องมีฐานรับขึ้นมาเพื่อให้มันผ่าขาด
แล้วก็มันจะได้ไม่ดิ้น
ใช่ครับ
อ๋อโอเคคือเดินยก อ๋อแล้วก็ที่จับก็ใหญ่มากขึ้นสะดวกมากขึ้นนี่
ใช่ครับ
นี่ที่จับ ส่วนฐานไอ้ฐานทำมาจากอะไรตัวนี้
อันนี้เป็นพลาสติกครับ
น่าจะเป็นอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ที่ใช้ขึ้นรูปกลึงได้ใช้กับอาหารนะนะ
ใช่ครับ
ซุปเปอร์ลีนอ่าซุปเปอร์ลีนป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เป็นแบบ ที่มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ให้มัน
ใช่ครับ
ผิวของผลไม้จะมีหยักๆอ่าเพิ่มความน่ากิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อฐานนี้ยึดติดแบบนี้เลย
ใช่ครับ มันเป็นนวัตกรรมเมื่อสิบปีที่แล้วครับ
ใช่ใช่คือว่า เพราะว่าตอนนี้เต็มไปหมดแล้วตอนนี้อ่าสิบปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็พัฒนาจากเวอร์ชันที่หนึ่งแบบนี้
ใช่ครับ
เดิม
มันจะอันตรายตอนถอดนะครับ เพราะมันจะมีด้านที่รับคมอยู่ด้านหนึ่ง
ๆอ่าเนี่ยรุ่นรุ่นเวอร์ชันแรก
ใช่ครับ
เราพัฒนาเป็นเวอร์ชันสองมีที่จับ
ใช่ครับ มีที่ช่วยให้ถอดง่ายขึ้น
อ่าถอดง่ายขึ้นแล้วรุ่นที่สาม
อันนี้คือ
ก็คืออันนี้มีฐานด้วย
อันนี้ครับ
โอเคก็เป็นการพัฒนา อุปกรณ์ช่วยผ่าผลไม้แล้วขายแพงไหมเนี่ยถ้ามีคนซื้อ
อันนี้น่าจะ แพงอยู่
เนี่ยชุดเนี่ยชุดชุดใหม่เนี่ย
มัน
ขายไปบ้างยัง
จำไม่ได้ครับมันมันเป็นของพวกรุ่นพี่เขาทำไหมครับ
จำไม่ได้ อ๋อรุ่นพี่เรามาต่อซึ่งทำไว้ตั้งแต่ปีไหนครับปี
ปีห้าห้าครับ
ปีห้าห้าเนี่ยเนี่ยนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้าห้าตอนในยุคนั้นก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้เห็นมีผลิตขายอะไรเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวนี้มันถูกแล้วก็เต็มไปหมดเลยครับ
เต็มไปหมดแล้วโอเคเราไปที่ไหนมาบ้างเนี่ยเมืองนอกไปโอ้มี
อันนี้ได้รับเหรียญทองที่เกาหลีใต้ครับ
เกาหลีใต้อันนี้ป่ะ เนี่ยอ่าใบประกาศอันนี้จดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อย
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากข้อมูลดีๆจากน้องจากแผนกอะไรแล้วเนี่ย
ไฟฟ้ากำลังครับ
ไฟฟ้ากำลังวิทยาลัย
การอาชีพบ้านแพ้วครับ
การชีพบ้านแพ้วขอบคุณมากนะโอเคครับ
ขอบคุณครับ
คือ